ค่ะที่กลุ่ม เราทำผักตบชวานะคะทำสานผักตบด้วยนะคะแล้วตอนนี้เราก็มี สินค้าอีกตัวหนึ่งคือกันกระแทกนะคะก็ใช้ แทนวัสดุที่ย่อยสลายยากเช่นพวกพลาสติกมันกันกระแทกได้จริงๆนะคะ ตอนตอนนี้ ที่กลุ่มขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะคะ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าลูกค้า สนใจ สั่งจำนวนเยอะๆนะคะก็ทักมาหาที่กลุ่มที่เบอร์นะคะที่ไลน์หรือเฟซที่ให้ไปนะคะราคาคุยกันได้ค่ะติดต่อมานะคะ กำลังการผลิตก็ได้ประมาณสองร้อยกิโลต่อหนึ่งสัปดาห์ในถุงนี้หนึ่งขีดค่ะ ถ้าท่านสนใจสั่งซื้อ bubble กันกระแทกนะคะสา สามารถสั่งซื้อได้เป็นถุงหรือเป็นขีดเป็นกิโลก็ส่งได้ค่ะ อันนี้คือหนึ่งขีดนะคะเราก็สามารถส่งให้ได้ค่ะเป็นกิโลก็สามารถส่งให้ได้เหมือนกันค่ะ บีบแล้วมันมีความนุ่มความนุ่มเหมือนฟองน้ำนะคะเนี่ยค่ะมันมันสามารถกันกระแทกได้รับน้ำหนักได้แล้วมันคืนตัวได้ด้วยค่ะ